ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
นครพนม
ค่ะเวลาเขาทำนาเสร็จมีคำขวัญนะคะนี่เสร็จหน้านาผู้หญิงอ่ะทอผ้าผู้ชายน่ะตีเหล็ก
นี่
แต่สมัยนี้ผู้หญิงตีเหล็กได้ไหมคะ
ตีได้
อ้าว
นะครับสวัสดีนะครับ ผมนายประสิทธิ์พินพา อดีตเป็นกำนันตำบลนาท่อน ปัจจุบันเป็นประธานชนเผ่าไทยกวน แล้วก็มาร่วมกันอนุรักษ์รักษาไว้เกี่ยวกับการตีเหล็กโบราณกับทางท่านประธาน สภาวัฒนธรรมซึ่งพากันจับกลุ่ม เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่ง มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ในการตีเหล็กมาตั้งแต่ยุคในสมัยโบราณตั้งแต่ปี 2462
อืม
อ่านถ้านับมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ104 ปี
อืม
จนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างที่ว่าถึงมีการ รักษาอนุรักษ์ เกี่ยวกับในการตีเหล็กแบบโบราณเพื่อเป็นมรดกตกทอดที่ ปู่ย่าตายายของเราเป็นอาชีพที่ ห่วงแหนที่สุดบ่ให้มันสูญหายไปทางใด
ค่ะ
เขาจึงพากันรักษาเอาไว้ให้กับลูกกับหลาน
ตีเหล็กไปเพื่ออะไร
นึ่งแต่สมัยยุคสมัยตะก้อนตะกี้
อ่า
ด้าน การเกษตรเครื่องมือด้านการเกษตรมันสิบ่ค่อยมี
อ๋อ
บ้านนี้ในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือมีบาทหลวงเซอร์เวียที่
อืม
อ๋อ
หลังจากเสร็จสงครามรู้สึกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ท่านเลยก็ออกมาเพื่อที่จะหา หาถ่ายทอดเกี่ยวกับผู้ที่จะมาเผยแพร่ด้านศาส
อื
นาคริสต์
ม อืม
ก็เลยข้ามมาจากแถว เชียงหวางเข้ามาเพื่อที่จะมาสืบค้นหาคนที่ว่ามีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำคนเป็นในเขตนครของ
อ๋อ
เป็นตำบลที่ใหญ่
อ๋อเป็นฝรั่งเหรอคะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมต้องตีเหล็กอ่ะ
เป็นฝรั่ง
อา
ที่มา
จาก
ยุคนั้นก็มาหา <coughs> สวนอาขุนพินิจอักษร
ค่ะค่ะ
อ่า
เพื่อที่จะเอานำไปฝึกคนถ่ายทอด เกี่ยวกับเรื่องการตีเหล็กเครื่องมือด้านการเกษตร
อืม
อ๋อ
ให้กับชุมชนของเฮาที่จะทำด้านการเกษตรเริ่มแรกมากตีไปมันกับบ่ทันได้ขึ้นรูปขึ้นรอยแหละเนาะ
เนาะ
ค่ะ
จนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มาจะเป็นรูปมีดรูปเสียมขึ้นมากับพากันไปเฮ็ดภาษาแจกจ่ายกันในสายเครือญาติ
อืม อ๋อค่ะ
และจะค่อยขยายไปใน
อืม
ตระกูลต่างๆได้มาเรียนรู้
อืม
มารับเอาความรู้ตัวนี้ไปเพื่อจะมีการถ่ายทอด
อ่า อ่า
อ๋อ
ไปเรียนรู้เป็นเครื่องมือด้านการเกษตร
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วเหล็กที่เอามาตีนี่มาจากไหนคะ
เหล็กในช่วงนั้นมันหลังจากสงครามครั้งที่สองเซตมากับมีพวกเศษพวกแหนบเล็กแหนบลาเหมือนนะ
อ๋อ
พวกรถหลังจากว่าสงคราม จากพวกรถของรถฝรั่งพวกนี้แหละหลังจากว่าสงครามจบมาแล้วก็
ค่ะ
เพิ่นก็เอาตัวนี้มาถ่ายทอดมาเฮ็ดงาน
อืม
ฉะนั้นเครื่องมือนี่ที่เราจะมาในการตีเหล็กมันจะมีหลายหลายอย่าง ที่จะเข้ามาสมัยตะก้อนตะกี้มันจะใช้สู้แบบนี้เลย ด้วยภูมิปัญญาของ
ค่ะ
บรรพบุรุษ
อาค่ะๆ
ตัวนี้ก็จะมาปั๊มลมให้มัน ขึ้น
ไฟมันแดง
ให้ไฟมันแดงห่วงแหนพักรักษาไว้จากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันนี่
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไรคะ
รุ่นนี้ก็รู้สึกว่ามันจะนับแต่พุทธ100 ปีมาผมว่าประมาณรุ่นที่4ที่5 แล้วนี่
อ๋อ
คือรุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
รุ่นปู่ย่าตายายทวด
ทวด
รุ่นก่อนปู่ก่อนย่าอีก
ก้อนปู่ก้อนย่ามาอีก
พ่อพ่อของพ่อของพ่อของปู่
พ่อของพ่อของพ่อของพ่อมานี่ก็คิดมาแล้วมันร้อย
รุ่นที่ 4
ปู่ของปู่ของ
กว่าปี
อา
ปู่ของปู่
ฉะนั้นก็ตั้งแต่ปีที่ว่าท่านคุณพินิจอักษรได้ไปมาเป็นผู้นำปี 2462
เออ ค่ะ ค่ะ เออ
62 38 ไล่มาก็
100 ปีนี่มันก็หลายรุ่นเนาะ
104 ปีแล้วนี่
104ปี
104 ปีนับถึงปัจจุบัน
เออ
แล้วมันจะเป็นอาชีพของเราได้ยังไงคะ
นี้ เป็นอาชีพของเรามาจากรุ่นสู่รุ่นมาถ่ายทอดให้กัน
อืม
แล้วก็ในยุคนั้นสมัยนั้นเนาะ มันก็มีอย่างคำขวัญว่าเสร็จจากหน้านา แล้วให้แล้วนาแหละ
อืม
ผู้ย่าผู้หญิง
ไม่ ไม่รู้จะทำอะไร
บ่เฮ็ดหยังกับพากันทอผ้าตั้มหูก
ต่อผ้าอ่า
อ๋อ ที่คำขวัญ
แมน
บ้านนี้ผู้ชายกับมาหันตีเล็กบ้าน
อ
เออ
เพื่อเลี้ยงครอบครัว
า
เออ
เพื่อเลี้ยงครอบครัวในเฮา
เออ
พวกที่สมาตีเล็กนี่เป็นคนที่สู้ขยันอดทนมือนี่บ่ให้เว้าล่ะมือด้านมือซาถ้าสมั
ชอบทำงานหนัก
ยตะก้อนตะกี้ผู้เห็นที่ว่าเพิ่นอยากได้ลูกเขยต้องมาบายมือเบิ่งสะก้อนได้
อืม อ๋
ๆอ๋อ
มือมันด้านมือมันซ้ายเป็นลูกเขยเพราะเป็นลูกเขยที่ลูกเขยที่มั่นขยัน
อ โอ
อ๋ อ๋อต้องดูมือ
มือที่อ่อนที่นิ่มมาว่าคนขี้คาน
อ่า
เออ
บ่เอาการเอางาน
อ่า
คนตะกี้โอ้ยไปขุดให้ใส่หน้าไทยให้ใส่หน้าตีเล็กตีลามือนี่
โอ้ย เนาะ
โอ้ยเห็นแต่งงานไม่ไปบายกันหดตื่นบ่แลผู้สาวฮะมือมันดาน
อ่า ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
โอ้ยลูกหลานกะ
เออ
ผลิตครับ
เสร็จจากงานหว่านไถผู้ชายก็มาตีเหล็ก
มาตีเล็ก
ผู้หญิงก็ทอ
เออ
ด้านนี้
ผ้า
อ่า
แล้วเราเอาทำอะไรบ้างเออ
ผลิตภัณฑ์ เฮาสิพากันไปตีเหล็กจับกลุ่มกันบ้าน
เออ
เฮาสิตื่นแต่เวลาประมาณ 4:30
โอ้
ตี 4:30มาก็
ตื่นมาถึงก็ตีเลย
มาทำความสะอาดแปลงตู้แปลงเตาหาเล็กหาหลา
อ๋อนึกว่าตื่นมาก็ตี
เฮาต้องเตรียมเฮานี่เป็นลูกน้องเป็นทีมงาน
อ่า
อืม
ติดตอกติดเตาท่านายห้อย
เออ
นายห้อยก็คือเพิ่นนี่แบบนี้นายห้อยได้นี่
ในห้อยโอ
ต้องเอิญให้ห้อ้ย
ย
ว่าเพิ่นเอิ้นนายห้อยเป็น
เพิ่นเอิ้นในห้อย
อ๋อ
เอิ้นนายห้อย
เอ อ
พวกที่ว่าสิตีแล้ว
อ๋อ เอ้า
มันขึ้นลุกก็เล่นกับอยู่กับนายห้อยเป็นผู้ชำนาญการ
แล้ว
อ๋อ
ได้
ตีเหล็กเนี่ยมันได้อะไรกันมาได้มีดได้อะไรอีก
มีดบ้านนี้เขาจะได้มีดก็ตีมีด
อ่า
อยากได้ผ้าคอก็ตีคอ
อ๋อแล้วแต่บ้าน made to order ผู้ใดสั่งมีดได้มีด
ไปสั่งมาเขาก็เฮ็ดให้ตามออเดอร์
ผู้ใดสั่งเสียมได้เสียมโอ้ made to order
เขาต้อง
อืมอืมอืม
เรื่องแต่เขาก็ตีมันต้อง <coughs> เข้าใจกันได้
เออ
ในการตีเล็กตีละมันต้องเข้าจังหวะหูจักกัน
เปิดเพลงได้ไหม
เปิดเพลงมีแล้วเปิดเพลงนรกมาน้ำโยใส่น้ำแล้ว
จังหวะอะไร จังหวะอะไร อ่า
ตีเล็กนี่
แมนละ
บ้านนี้ตะกี้ตะก้อนนะไผเป็นเคยไหมเพิ่นถามกันได้
ไอ
อ่
้
เพิ่นถามกันนะเฮ้ยเป็นอะไรซ้ำสาวบ่แล้วเพิ่นคอแข็ง
า
บ้านนี้การทดสอบว่าซ้ำเสาหรือบ่ซ้ำเสามีแล้วบ้าน
แล้ว พอตีมีดตีเสียมมีตีอะไรอีกที่เขาอยากแบบโอ้ยากที่สุด
ยากที่สุดมันตีขวาน
ตีขวานอ๋อ
ตีขวาน
ตีขวานกับตีเคียว
ตีขวานตีเกี้ยว
อ
อืม
แต่ว่าการตีเกี้ยวบ่ได้ใช้คนหลาย
๋อ เออมันอันน้อยเนาะ
มันน้อย
อ่า ตีขวานน่ะน่ากลัว
ประมาณ 2คน 3 คนแต่ว่านั่นการตีเล็กของเขานี่ในคณะหนึ่งนี่สมัยโบราณมันสิมีอยู่
อืม
5คนหมดนะ
อ่า
อีกคนหนึ่งสิเป็นคนสูบ
อ่า
คนสูบนี่
อ่า
อ๋อสู
สูบ
บอะไร
คนที่สูบลมให้มันเกิดไฟขึ้นมาผู้
สูบ สูบไฟ
อ๋อให้ไฟมัน
สูบนี่มันสิแข็งแรงได้
อืมอืม
แรง
ผู้สูบก็ได้แข็งแรง
อ่า
สมัยตะก่อนจีจ้างกันมือละบาท6 สลึง
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้ว่าเขาบ่มาวันครึ่งมือละ200เขายังบ่มาเนาะ
โอ้ค่าแรงแพงเนาะ
จากยุคนั้นมาแล้วก็มาเปลี่ยนสมัยที่มีไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนจาก สูบตัวนี้เขาก็มาใส่ปั๊มก้นหอย
ค่ะ อ่า
ที่มาเป่าลมให้เฮา
โอ
เตรียมที่จะส่งขาย
แล้วอ้ย่างเงี้ยกลัวจะสูญหายไหม
ย
อาชีพการตีเหล็กของชาวบ้านนาถ่อนจังหวัดนครพนม สืบทอดกันมาไม่น้อยกว่า100 ปีแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นจากชาวฝรั่งเศสสอนศาสนาที่เมืองเชียงขวาง มาเป็นผู้สอนการตีเหล็กให้กับชาวบ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำดาบ มีดพร้า และจอบเสียม เพื่อใช้ในการเกษตรกรรม แต่ในปัจจุบัน วัฒนธรรมประเพณีวิถีการตีเหล็กเริ่มเลือนหาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ